มีเด็กถามมาครับเด็กๆว่าเศษส่วนพหุนามพระเจ้าทำไม่ค่อยได้ พี่ป๊อปบอกเลยว่าถ้าวันนี้ใครก็ตามที่เป็นเด็กม สาม แล้วรู้สึกว่าเรา weak เศษส่วนพหุนาม ขอให้หนูรับรู้ไว้ว่าหนูไม่ได้ weak เศษส่วนพหุนามหรอก แต่หนู weak ตั้งแต่พหุนามม สอง เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเรารู้ตัวแล้วว่าตายละเศษส่วนพหุนามไม่ค่อยได้ กลับไปแก้พหุนามม สอง แก้ให้เสร็จก่อนขึ้นม สี่ trust พี่ป๊อปหรือเชื่อพี่ป๊อปนิดนึง เราสอนหนังสือมา ยี่สิบ กว่าปีเนาะแก้ให้เรียบร้อย เด็กที่เป็นม สาม ขึ้นม สี่ แก้ไขให้เรียบร้อย เลขยกกำลังจำนวนจริงพหุนามหนูขึ้นม สี่ หนูจะรู้เลยว่า ทำตามพี่ป๊อปบอกแล้วหนูจะสบายขึ้นเยอะอ่ะมาดูโจทย์ข้อนี้ ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าตัวเนี้ยหารด้วยตัวเนี้ยตรงกับข้อใด แล้วมันก็เหลือตัวเลขนิดเดียว ดังนั้นวิธีการทำข้อนี้ไม่มีอะไรเลย หนูแค่ทำการแยกตัวประกอบพหุนามนะครับ ตัวนี้ x กำลังสองไม่ต้องทำอะไร ลอกไป x กำลังสองส่วนตัวนี้ x กำลังสองลบ x ลบสองก็แยกเป็น x ลบสอง x บวกหนึ่ง x ลบสอง x บวกหนึ่งครับ ส่วนด้วยอ่ะตัวนี้ x กำลังสองบวกสี่ x บวกสามไม่ทวนให้นะ แยกเป็น x บวกสาม x บวกหนึ่ง เห็นไหมปัญหามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ แต่ปัญหามันคือเรื่องแยกตัวประกอบของม สอง นะครับ ตัวนี้พี่ป๊อปเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนอ่าอย่างก็ได้อย่างอย่างอย่าง แยกให้เสร็จก่อน หารด้วยอ่ะข้างล่างอ่ะข้างบน ดึง x กำลังสองออกเหลือ x ลบสอง ส่วนข้างล่าง นี่ครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็หน้าลบหลังหน้าบวกหลัง x ลบสาม x บวกสามครับ ครับแล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเห็นไหมไม่มีอะไรเลย บอกเลยว่าไม่มีอะไรเลย เรื่องนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นน้องที่ถามพี่ป๊อปมา อันนี้เราไม่ได้ว่าเนอะมันก็มันก็คือหนูต้องรีบไปแก้ไขอะเนอะ x ลบสาม x บวกสาม x กำลังสอง x ลบสองนะครับอ่ะตัดเลขให้เสร็จ x กำลังสองตัดกันชึบ x ลบสองตัดกันชึบเอ่อ x บวกหนึ่งตัดกันชึบ x บวกสามตัดกันชึบเหลือ x ลบสามจบได้ช้อยละ ตอบข้อหนึ่งเห็นป่ะเด็กๆ สุดท้ายนะ พี่ป๊อปจะบอกว่าเรื่องเศษส่วนพหุนามไม่มีอะไร ขอยืนยันว่าไม่มีอะไร ถ้าหนูแน่นพหุนามมา หนูจะไม่มีปัญหาบทนี้เลย โอเคนะ เด็กๆ